กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับ
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูก รวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข UID และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopup อย่าลืม add ด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุย
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับทุกคนน่าจะเห็นตอนที่ควงปืนต้นคลิปไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะเอา AR เฮียอะไรเนี่ย AR 57 skin กล้วยนั่นเองนะครับทุกคนเป็น skin ที่โคตรสวยเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเอา AR 57เนี่ยมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับวันนี้แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับเกมเนี่ยก็ได้มีอีเวนต์แล้วก็ skin มีของแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องไปเล่นเพื่อที่ให้ skin เพื่อที่จะได้รับ skin มั่วตัวแล้วกูเพื่อที่จะได้รับ skin นะทุกคนนะเราก็ต้องไปเล่นใน map ปิดกั้นหรือว่า map ธรรมดานะครับอันดับแรกเราจะไปดูก็สิ่งที่เข้ามานะครับก็คือสร้อยทองของปลอมอะไรต่างๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับไอ้กล่องหัวเราะท้องแข็งเนี่ยก็ได้เข้ามาใน map แล้วนะทุกคนสามารถไปหากันได้เลยนะที่ผมเห็นนะก็มีบ้านพักแล้วก็ ตรงคอกม้าแล้วก็ตรงไหนอีกว่าบ้านแตกฝั่งสุสานนะครับก็เราเนี่ยไปเก็บของปลอมพวกนี้นะทุกคนเราเอาสร้อยเนี่ยมาแลกเป็นของทองจริงๆนะก็คือว่ามันเป็นสีเทาแบบนี้ไว้ทุกคนถ้าเราไปเจอกันในแมปนะครับเราก็สามารถเก็บมาเพื่อเอามาแลกหากเราแลกครบทั้ง4อันแล้วเนี่ยเราก็จะได้กุญแจผีมานะครับและอันนี้เนี่ยก็เป็นระเบิดเอเจกแล้วก็เสียงตดเอเจกเสียงระเบิดไก่ที่13อะไรพวกนั้นนะทุกคนแล้วก็มีขนมด้วยนะแล้วก็ทิชชู่เป็นบุญก้นนะทุกคนอะไรครับเนี่ยก็สามารถไปหากันได้เลยนะครับใน map อีกอันนึงนะครับโดนใจสายฟรีแน่นอนนะครับทุกคนนี่เกาะ5กับกระเป๋านะครับทุกคนแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องไปทำภารกิจนะครับเพื่อแลกเป็นบัตรนะครับไอบททดสอบการปล้นรายสัปดาห์นะทุกคนเนี่ยผมเนี่ยก็แลกมาหมดแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ได้ครบหมดแล้วนะทั้งเกาะทั้งกระเป๋านะครับก็แค่ไปเล่นใน map ต่างๆนะทุกคนนะ แล้วก็ได้มี MP5 เนี่ยแจกฟรีด้วยนะแล้วก็ผมเนี่ยก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วก็ยังมีอีกโหมดหนึ่งนะครับเป็นโหมด ปฏิบัติการไอ airdrop ของทองนะทุกคนนะทุกคนก็น่าจะเล่นอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็โคตรเดือดเลยครับในเกือบจะทุกเกมแล้วก็เป็น airdrop การันตีของแดงจริงๆด้วยทุกคนก็สามารถเนี่ยไปเล่นกันได้เลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับสำหรับใครที่เล่น Arena Breakout นะครับแล้วก็ทำคลิปเล่นเกมอยู่เนี่ยก็สามารถทำตามกติกาที่ Arena Breakout เนี่ยได้แจ้งไว้ได้เลยนะครับทุกคนก็ตามที่ผมขึ้นไว้ให้นะตอนนี้นะครับทุกคนสามารถไปทำตามที่เขากฎกติกาเขาตั้งไว้ได้นะทุกคนก็รับรางวัลด้วยนะครับผมไม่จำเป็นว่าต้องเป็น creator หรือว่าอะไรนะครับก็สามารถทำกันได้เลยนะครับทุกคนสำหรับตอนนี้เนี่ยก็ skin AR กล้วยเนี่ยก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถไปทำภารกิจเพื่อแลกเหรียญนะครับ เพื่อมาลุ้นรับของฟรีนะ ใครที่ดวงดีกดครั้งแรกแล้วได้เลย นี่ผมว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับทุกคน แต่ถ้าใครอยากจะเติมเนี่ยก็ไปที่ Gas Top Up เลยนะทุกคนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปเลย ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่บ่าวโตนนะครับทุกคนอยู่กับทีมงานพี่โตนนะ ตอนนี้เราก็มาแบบทีวีกันนะทุกคนนะ
กูเปิดคอก่อนอ่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างรอบนี้ผมเอาอวกาศมานะทุกคน
กระสุนแม็กแรกก็
เดี๋ยวเราฉีดยาแดงแล้วก็วิ่งไล่ยิงดีกว่าทุกคนไป
ใส่แม็ก 5ไป ขวามีปะวะ
พี่โตนเนี่ยแกสายยิงอยู่แล้วทุกคน
เดี๋ยวเช็คขวาก่อน
แกสายลุยไม่คุยให้เสียเวลาครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปบวกกันเลยดีกว่าไป โอเคครับ ตอนนี้ซ้ายมือเราเนี่ยมีนะทุกคนนะ ไอในห้องอะไรท่อน้ำอะไรเนี่ย สวยพี่ โอเค พี่โตนเก็บไปหนึ่งครับตอนนี้ เอาเรื่อง นะว่าอันนี้ตรงนี้เป็นจุดเกิดเขานะทุกคนนะ
ล่วงลาว
อันนี้เป็นจุดเกิดแป๊บ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าทุกคนไป ผมว่าต้องมีอีก เอ้ยเนี่ย
เฮ้ย
ระวังระวังระวัง
ไม่ไหวถอยมา
ถอยก่อนนะใจเย็นนะใจเย็นไม่ต้องรีบ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น มันอยู
ระเบิดเช็ค
่ นะ
แยกก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะ
โอเคพี่โอเค ไอ้หน้าพยาบาลเลยนะ ตรงหน้าพยาบาลเลย ปืนอะไรวะเมื่อกี้
เปิดประตูออก
แล้วผมอ้อมไปดีกว่าปะ
พี่มาเอาระเบิดตัวนี้ก่อน
โอเคพี่ได้เราจะรอพี่โทนก่อนนะทุกคน ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น แต่รอพี่โทนแกหา option ก่อน
โอ้ไม่พกระเบิดเลยพกแต่เหล็กอย่างเดียวเลย
ไม่มีเหรอพี่ โอ้อยู่ดีๆเสียงก็เงียบไปน่ากลัวจัดทุกคน
กระเป๋าเองมีประโยชน์ต่อข้ามาก
ไล่ดีกว่าไปทุกคน ไป
ข้าจะเก็บไว้
พี่โทน ไปไล่ดีกว่าไป เดี๋ยวผมอ้อมขวาให้ก็ได้เนี่ย เอาเลยปะ พร้อมยังพร้อมยัง
ออกมานี่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ ถ้าพี่ไปทางนั้นเดี๋ยวผมไปทางนี้ก็ได้ วิ่งต้อนมันอ่ะ นี่เดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปในห้องอาหารนะพี่ ฝั่งเนี้ย หมู่นี้น่าจะไม่มีอ่ะ ผมว่าน่าจะอยู่ตรงห้องพยาบาลน่ะแหละพี่โทน งานนี้เคลียร์ประตูนี้ปิด เดี๋ยวดูห้องนี้ก่อน
ไม่เจอไม่เจอ
ห้องนี้เคลียร์ไม่มี ว่ามันหนีไปไหนวะพี่ เฮ้ยหน่วย
แอบเปิดกระเป๋าก่อนรอยิง
น่าจะวิ่งไปกลางวะพี่
มันอยู่หน้าประตูเลย
ใช่ นั่นนะนั่นนะบอทยิงมันอยู่อะ
มันยิงไปแล้วเนี่ย
นี่พี่โดนนี่
มันยิงบอดตายตรงกลางแสดงว่า
นี่มันอยู่ตรงกลางเลยเนี่ย
พยาบาลเปิดไปแล้วสายวิ่ง safe ของแท้
โอเค
ทั่วไปพี่ ทั่วไปก็นู่น ไอ
ระวังด้วยเด้อ ระวังด้วยเด้อทุกคน
นี่ไงมันวิ่งเปิด safe อยู่ข้างบน
ไปไหน
โอเค
อยู่ข้างบนเนี่ยห้องพยาบาล
อยู่ข้างบน โอเค ได้ รู้เรื่อง กระเบื้องแตก เราต้องตามเพื่อนให้ดีนะทุกคนนะ เดี๋ยวโดนปาดคนเดียวเรียบร้อยเลย เสียเกมหมดเลยนะ ผมจะตามพี่โดนนะทุกคนนะ
พี่มีคน
อะไรนะ
อย่าเพิ่งมาใกล้พี่นะ
โอเค โอเค ปาเลยพี่ ปาเลย เฮ้ยพี่ฝั่งนี้มี ฝั่งนี้มี
สองสองสอง
นี่หน้าผมนี่
ไอ้เหี้ยเต็มเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ฝั่งนี้ตายหนึ่ง
หนึ่งกับโม
เดี๋ยวผมปีนดูให้ ผมปีนดูให้ มันหนี มันหนี
ครับ
ปาไปปาไป
โอ้เลเบอร์ไอ้สัส
เดี๋ยวผมเปิดให้
โอเคโอเคผมไป
วิ่งขึ้นไปแล้ววิ่งขึ้นไปแล้ว
โอเคโอเค
วิ่งขึ้นไปแล้ว
โอเคพี่ ไปไปไป
อยู่ตรงวงเวียนล่างพี่
ได้ได้ได้กินยาแก้ปวดแป๊บนึง
หนีขึ้นไปตัวหนึ่งหนีขึ้นไปตัวหนึ่งข้างบน
โอเคโอเครู้เรื่องพี่ได้ได้ได้ เดี๋ยวไล่ไล่ไล่ไอ้ไล่ตัวนี้ก่อน
โอ้
ระวังระวัง
ระวังระวังระวังมันระเบิดมาอีกลูก
โอเคพี่โอเคผมล็อกบนให้อยู่
เดี๋ยวผมอยู่ ผมอยู่
เอ้ยบนทางพยาบาลข้างบนมีเสียง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
ตายไปหนึ่งพี่ข้างบนขอรีตัวก่อนแป๊บนึงโอเคมามามาผมพร้อมแล้วเอ้ยระวังระวัง
ในบริษัท
กำลังไป
ได้
ตาย
สวยสวยสวยพี่
ดูข้างระเบียงให้หน่อย
แขนหัก
โอเคโอเค รีตัวเองก่อนได้ไม่ต้องรีบนะค่อยๆไป ค่อยๆเล่นกัน
ข้างในบอทข้างในบอทข้างในบอท
โอเคพี่โอเคบอท
ต่ำ
ระเบียง
มีลูกนะ
เรา
ระเบียงอ่ะ
reload
ผมว่าเราต้องไปเคลียร์
reload
ระเบียงระเบียง
ตัวนู้นก่อน
reload reload
โอเคโอเค
reload ก่อน reload
โอเคโอเครีตัวนะ เดี๋ยวเรารีตัวก่อนนะทุกคนนะ
อ่ะ
เดี๋ยวพร้อมไอ้ครบเซต เดี๋ยวก็ไปลุยกันต่อทุกคน
เก็บที่
โอเคเดี๋ยวเรามาดูของตัวนี้กันดีกว่าทุกคน
เว
แหลก
โอ้ฟอร์เซต5ว่ะ เอาเรื่องอยู่นะ
ตัวนี้กูยิงได้เฉย
โอเคน่าจะไม่มีอะไรนะทุกคนนะ ฟอร์ก็แต่งดีอยู่โอ
เดี๋ยว
เค
ตัวนี้มันมี
ยาเอาไปเล่นได้ระเบิดเอาไปเล่นได้ เราเก็บ option แล้วก็ไปลุยกันต่อดีกว่าทุกคนไปโอเคครับตอนนี้เราก็วิ่งเช็คฝั่งนี้นะไอตัวที่ผมยิงตอนแรกนะทุกคน
โอ้โห 3-4 ลูก มันมาเก็บของเพื่อนมันประตูหลัง ระเบิดมา
โอเคโอเคระวังระวังทุกคนระวัง
ไปดักหน้าไปดักหน้าเราไปดักหน้า
โอเคพี่ได้ได้เดี๋ยวผมจะอ้อมไปกับพี่โทนนะทุกคนเดี๋ยวฉีดยาวิ่งแล้วก็ไปเลย
ต้องสโมกไปก่อนต้องสโมกไปก่อน
ได้พี่จัดไป
ระวังมันจะระเบิดเข้ามานั่นไง
โอเค ปาไปน้องปาไป เดี๋ยวจะไปกับพี่โทนเอง
วาง
ไปพี่โทน พี่โทน ไปเดี๋ยวผมอ้อมเองก็ได้ไป พี่อยู่นี่ก็ได้พี่ต้อนกับน้องมัน โอเคโอเคได้ได้ได้
ใช่
พวกพี่ระวังด้วยเดี๋ยวผมอ้อมให้
รอให้ระเบิดมันหมด
นี่เสียงอยู่หน้าผมเลยตอนนี้เนี่ย
หยุด
นี่อยู่ไอ้สามชั้นเนี่ยพี่นี่เข้าสามชั้นแล้ว
เย็ดแม่
ไม่ตายไม่ตายเจ็บเจ็บเจ็บ อยู่ในสามชั้นเลยพี่
ไม่ติด
อยู่ด้านในเลยเดี๋ยวผมต้องเล่นระเบิด เฮ้ยสองตัวเลยวะ
มิกพี่ไปช่วยมิกพี่ไปช่วย
ได้ได้พี่โอเคโอเค ผมล็อกรออยู่ ปาระเบิดผมปาระเบิด
สามชั้นไหนข้างบนหัว
น่าจะชั้นสองอ่ะพี่ไม่แน่ใจว่ะอยู่สามชั้นนั่นแหละ ระวังระวังพี่ระวังระเบิดเด้ง พี่ระวังซ้ายระวังซ้ายด้วย อุ้ย
โอ้พี่น็อก
เอาไอ้เหี้ยพี่โดนตาย
โอ้โหเรียบร้อยเลย
อุ้ย กว่าจะตายนะมึงอ่ะ
พี่ตายเลยดิ
โอ้พี่โดนตาย ไปยังเหลือข้างบนอีกตัวนึงตายปะข้างบน
โอ้โหพี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ตัวนึง
โอ้เสียดายว่ะพี่ ไปไหนไปไหน
สวยสวยเต้ยสวย
โอเคโอเครู้เรื่องโอ้โห
ไม่ผมว่าผมคือทำไม่ตายแล้วมันไม่ตายหรอวะเดี๋ยว
โทษทีว่ะพี่โดน
อย่าเพิ่งเช็คเปิดเช็คก่อนเปิดเช็คก่อน
พี่โดน พี่โดนไอ้ตัวนี้
เดี๋ยวผม
อันเช็คก่อน
ยิงตาย
โอเคโอเคผมเติมยาก่อนแล้วผมยิงไปอย่างเยอะเลยเมื่อกี้อะทำไมมันไม่ตาย
โอ้ 61 กูไม่ได้
เหลือเชื่อเลย เดี๋ยวรีตัวก่อนนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมเอากระสุนพี่โทนออกก่อนดีกว่าทุกคนเสียใจก็อกเกาะผมแตกหมดแล้วไอ้เหี้ยนั่นยิงมา เดี๋ยวเอากระสุนแกออกให้หมดนะ
ช่วยเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวเราคัดกระสุนแกแล้วก็เราไปโถมไปตัว3ชั้นก่อนนะมันยังอยู่
เดี๋ยว
โอ้โห
ด้านในนี้แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนทุกคน
ของเราเคลียร์ตัวล่างก่อน
เราจะเอาระเบิดเนี่ยโถมไป โอเคแต่ตอนนี้เก็บ M61 พี่โทนไว้ก่อน
ผม ใส่กอหกเออ
โอเค นี่เก็บไว้เดี๋ยวที่เราก็มาเก็บทุกคนเราไปเคลียร์ตัว3ชั้นก่อนเดี๋ยวล็อก
เก็บให้
เลย
รอไว้นะล็อกรอไว้เดี๋ยวปาระเบิดเอง อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย ใครยิงมาวะบอทเหรอ
โอ้โห
โอ้ติดสตันอีก
เกาะแม่ง
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเปิดประตูแล้วก็ปาระเบิดไปเลยยัดไปเลยยัดระเบิดเลย ปาไป
ต้องทางไหนวะ
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะไม่อยู่ใต้ดินเปล่าวะ
แบบไหน
ปาไป
มาเลยมาเลยมาเลย
อยากว่า
เออปาเลย
ได้
ปา มีแล้วอะไรใส่หมดเออปาไป ปาระเบิดให้หมด
ค่อย
อีกลูกอีกลูกอีกลูก
เออ
ปาอีกไปอีกไปอีกระวังระวังระวัง
แล้ว
อีอะไรเนี่ยระเบิดเด้งหมดเลยเนี่ย
ครับ
เอาอีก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 ไปอีกไปอีกไปอีก อีไม่ตายก็ไม่รู้แล้วแหละ ปาไปอีกปาไปอีก เออ ปาอีกปาอีก เออพอแล้วพอแล้วไป เอาเลยเอ้ยเอ้ยระวัง
วางระเบิด
อุ้ยไอ้เหี้ยเกือบละนี่เสียงย่องอยู่ใต้บันไดเลย
เอาหายโต
เอ้ยนี่ ตาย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 โอ้โหเกือบละ
เกือบแล้ว
นี่โชว์ skin ไปหนึ่งที วิว โอเค
เฮ้ยไหน
เคลียร์นะทุกคนตีนี้
ลองทำท่าอย่างนี้อยากดูว่ามันหากล้วยมาจากไหนวะ
ไหน skin สวยปะสวยปะนี่ดูเนี่ยกล้วยมาแบบเนี้ย
กล้วย ไอ้เหี้ย
<laughs> โคตรเท่อะสวยปะสวยปะ
เฮ้ยมึงทนยังวะทนระเบิดจังวะไอ้เนี่ย
อย่างเท่
ไม่อยากแย่ง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็เคลียร์ของกันเลยละกันนะทุกคนนะ
ไปไปไปเดี๋ยวเราเคลียร์ของ
รอบนี้เสียพี่โทนไป จัดไป
ผมเก็บมา ไหนครับ ครับ
จะผมได้นะ ผมตัวนี้ผมมาแจกของอยู่แล้วไม่ได้
ไหนผมมาดูตัวนี้ดิยิงอย่างเยอะไม่ตายได้ไงโอ้โหกอด3ทุกคนเหลือเชื่อเลย
อ๋อ มัน ตายอยู่
อะไรวะเนี่ย
ตรงนี้
ตายยากตายเย็น โอเคตัวนู้นผมเก็บเสร็จแล้วนะเขาใช้ F2000 ตัวนี้ใช้ AN94 ทุกคนโอเคในกระเป๋าไม่มีอะไร
ปริศนา
อันเราเอาไปซ้อนเลย
ก็คือปริศนาของโลก
โอเค
ผม
AN กระบอกนี้ผมจะแบ่งให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะทุกคนนะ
ผมขอเอ็นหรือเอ็นผมไปเล่นเอาพอไปพอ
เอาแลกกันแบ่งกันแบ่งกัน เพราะว่าผมคนเดียวก็เก็บไม่หมด
อะไรครับพี่
แบ่งของกันเลยแลกกันดิฟอกับ AN อะ แลกกันแลกกัน แบ่งกันไป
ผมขอเอ็น
เอาเลยเอาเลยนู่นอยู่นู่นนั่นแหละแบ่งกันไปเลย
แลกกับอะไร
โอเค เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ปืนอะไรเอ้า
บอก
เฮ้ยมันเพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วนะทุกคนตัวนี้
แลกของ
โอเคยาเนี่ยไปขายได้อยู่นี่
กดหรือยังเรากดหรือยังเรากดไปแล้วใช่ไหม
เก็บหมดเก็บหมดทุกคนเราต้องเก็บให้หมด โอเครอบนี้ได้ 149,000อ๋อยังตรงนู้นอีกนี่หว่าผมวางเกาะ5ไว้
ออกเลย กดมันออกมา ไอ้มิกไปเคลียร์พื้นที่รอนะครับเดี๋ยวผม
ได้โอเค เดี๋ยวผมมาเก็บฟอร์กับเกาะ5ก่อน
พร้อมแล้วบอก พร้อมแล้วบอกเดี๋ยวผมกด
โอเคโอเครู้เรื่อง เดี๋ยวขอเก็บฟอร์ก่อนแป๊บนึง
อยู่ประจำตัว
เคลียร์เคลียร์
ครับ
เคลียร์แป๊บ โอเคเรียบร้อยโอเคสวยงามครับเกมนี้ออก 350,000รอดอย่างปลอดภัย
ไปไป ผมอะไรเลย
เสียพี่โทนไป1คนทุกคนเสียดายมากตามจริงพี่โทนได้อิ่มแล้วไม่เป็นไรครับ
ตก
โอเค skin ก็สวยทุกคนสามารถไปจัดได้เลยนะทุกคนนะที่แก๊สท็อปอัพนะครับผม
คนจริงด้วย 16
โอเคครับ
สวยได้ปืนมากระบอก
โอเค รอดแล้วทุกคนยิงไป4คนว่ะเอาเรื่องโอเคครับรอบนี้มาคลังแสงนะทุกคนนะรอบนี้ผมสุ่มทีมมานะครับผม มาคนเดียวเสียวเลยแต่ดีว่ามีเพื่อนร่วมทีมนะเป็นคนไทยทั้งนั้นเลยเดี๋ยวผมฉีดยาวิ่งแล้วก็วิ่งไปตรงประตูแตกเลยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะรอดหรือจะตุยนะทุกคนแต่เราก็ต้องสู้นะครับ นี่โชว์ skin ไปเพื่อนดูหนึ่งที ปิ้วอ๋อโคตรสวยโคตรเท่ เก็บเสียงมันเป็นกับไอ้นั่นนะกับป่องน้ำผลไม้ทุกคนโคตรเฟี้ยวเลย โอเคครับเดี๋ยวเราวิ่งไปแตกกันเลยดีกว่านะโอเค1นาทีเปิดตรงนี้ก็เปิดนะทุกคนนะตรงประตูแตกนี่มีคนนะแต่รู้สึกว่าเขาจะวิ่งเข้าไปแล้วเพราะว่าผมนั่งรออยู่ด้านนอกอยู่พักหนึ่งอะ เดี๋ยวเราจะลองปีนกล่องดู ปีนกล่องอย่าตกภาษาไทยแล้วกูเอ้ยฟอร์ว่ะ นี่รู้สึกเหมือนเสียงเขาอยู่ด้านหน้าเราเลยนะเนี่ยเอ้ยจริงด้วย นี่เอ้ย เหี้ย RPG เก็บเสียง ฟอเอ้ยเนี่ย สายหนึ่ง เพื่อนช่วยละโอ้โหเรียบร้อย เหี้ยยักหลังเลยกู เรียบร้อยว่าผมตุยอ่ะ พลาดจัดโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ AR skin กล้วยนั่นเองนะครับทุกคนถ้าใครอยากจัดเนี่ยก็แกต top up ตามคลิปเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ใช่เป็น creator หรือว่าทำคลิปเกม Arena Breakout เนี่ยก็สามารถไปทำกิจกรรมที่ผมแปะไว้ตั้งแต่ต้นคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆทุกคนเจอกัน